สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับรายการฟินฟินพาชิวนะคะ ก็คือว่า จะพาเพื่อนๆมานะคะ ก็เป็นสกุชชี่ปล่อยนะคะ เพราะที่เหลือหมดแล้ว แล้วก็มาแจ้งข่าวกันว่า คือเราจะขายทางไปรษณีย์แล้วนะคะ ก็ตอนนี้กำลังสั่งของมา เพราะตอนแรกไม่มีถุงนะคะ แต่ตอนนี้มีถุงแล้ว เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวสั่งกันได้เลยนะคะ มาดูกันอันดับแรกนะคะ ของแถมค่ะ ซึ่งถ้าใครซื้อเนี่ย เยอะก็ได้แถม ใครซื้อเกิน ห้าสิบ หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้ ถ้าตามกำหนดของเรานะคะ แต่ยังไม่บอกเราว่าเท่าไหร่ ก็คือจะแถมตัวนี้ที่ขั้นไปนะคะ ฉะนั้นน่ารักนะคะ น่ารักนะ กระเป๋าน่ารักด้วยนะคะ โอเค เมื่อเราปิดก็จะมันก็มีหลุดด้วยนะคะ น่ารักอยู่นี้นะคะ มาดูในถุงนี้กันนะคะ เพราะว่าถุงนี้ก็ได้อยู่ อนุญาตไปอย่างหนึ่งนะคะ ก็นี่นะคะก็เป็นสกุชชี่ตัวนี้ คือ ตัวนี้คนจองแล้วแต่ว่าเอามารีวิวให้ดูที่ทุกคนพลาดไปนะคะ เพราะมันสโลนะคะ อุ้ยค่อนข้างจับยากขออนุญาตตั้งหมด อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาบีบขอบีบอย่างนี้ มันสโลว์อยู่นะ บอกว่า เพื่อนๆพลาดมากมีอดได้หนี จองแล้วนะคะอันนี้นะคะ มีมาใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวปล่อย ตอนแรกหาตอนแรกไม่เจอนะคะ มันสโลว์นะคะ มีเสียงเพลงนิดนึงนะคะ ซึ่งไม่อยากให้คลิปนี้ยาวมาก เพราะว่าเวลาลงคลิปของเรามันก็จะยาวนานนะคะ อันนี้นะคะสามสิบบาทตำหนิคือดำเราก็ตำหนิตรงนี้นะคะ ไม่มี ไม่มีนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ตำหนิมาเพียบนะคะ คือกล้องเราก็เพิ่งชัด ถ้าเกิดไม่ ไม่สังเกตดีๆมันก็ไม่ชัดนะคะ โอเค อันนี้สามสิบบาทบอกแล้ว Royal Sauce ค่ะ ใคร เอาก็บอกได้นะคะ ตอนนี้ก็ส่งทางเน็ตแล้วใช่ไหมเตรียมตัวสั่งนะคะ ซึ่งมีราคาสูงนะคะ สโลนะคะ ตัวนี้สิบห้าบาทนะตำหนิคือตรงนี้ก็เห็นดังได้ชัดนะคะ อันนี้นะคะ
ผู้ชายกับผู้ชายอะ
อันนี้นะคะเป็นสกุชชี่ homemade ทำเองนะคะ โรนะคะ ก็ว่าสโลมากนะคะ อย่างที่เห็นกันว่ามัน slow แต่ทำไม เพื่อนๆไม่รู้กันยังไงว่ามัน slow นะ เออ ก็เห็นกันอยู่ว่า slow นี่นะคะ อันนี้สิบห้าบาทนะคะ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนราคาหลายอันอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ค่อยๆค่อยๆเลย แค่นี้ให้แล้วก็ปิด ซึ่งตัวนี้ก็ตำหนิอยู่ในคลิปนั้นเลยนะ คลิปนั้นคือคลิปไหนงงไหมไปหาดูเอาเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าตำหนิก็บอกเลยก็ได้คือมีเทปแปะนะคะ แล้วก็ตำหนิอยู่ด้านหน้า ก็เริ่มออกนะคะ อันนี้นะคะก็อยู่ในราคาตรงนี้เปิดนะ อยู่ในราคาสามสิบบาทแล้วนะคะ ในตอนนี้นะเอ้ยสามสิบ สามสิบบาทแล้วนะคะ ตอนนี้ลดไปอีกแล้ว อ่ะมาดูของแถมกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มือนะคะ คือจะเอาเป็นกระดาษให้เอาไปเขียนเล่นได้นะคะ จากตัวนี้ที่เคยนี่รีวิวกันไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย